บ้าน
ไม่ต้องลงรถยังไม่ต้องลงรถ
ทำไมอ่ะ
พี่ดูดพี่ดูด
เฮ้ยพี่ดูด
เลย
เห็นแต่สัมภเวสีเหรอ
พี่ดูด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 
โอ้
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยหูกูจะแตก
ตายตาย
เสียงโคตรดังเลยสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีนะ
ลูกกอกชื่ออะไรกันบ้างเนี่ย
แก้วครับจะแก้ว
ที่สวนโป๊กมา
แก้ว
ครับพี่ครับไอ้บอมเล่นอยู่ปะวะ
ยากมากเลย
เล่นอยู่
ลูกลูกชื่อลูกครับ
วูก
ลูก
กูก
ลูกแก้วอ่ะลูกแก้ว
มูก
ลูกลูกลูก
ตูกตูกเหรอตูกอ๋อลูก
ใช่
อ๋อโอเคโอเค เมื่อกี้หูพี่ไม่ค่อยดีคุยกับสาวเยอะ
ไอ้นี่ชื่อมังกรครับไอ้เนี่ย
ไหนครับ
ไอ้นี่ชื่อมังกรมังกร
ไหนลูกดูมังกรหน่อยลูก
ลูกแก้วมังกรอ่ะ
ขอดูลูกอ๋อดูแก้วมังกร มีมังกรย่างเราอ่ะ
ครับ
ไหนดูมังกรน้อยหน่อยได้ไหมไปไหนกันมาครับเนี่ย
เอาหน้าออกครับ
เอาหน้าออก
เดี๋ยวมันทิ่มใช่ปะเดี๋ยวมันทิ่มหน้า
เห็นไหมเห็นไหม
โอ้ใหญ่จัง
มังกรหรือเปล่า
เห็นแล้วเห็นแล้ว ไปรบกวนสาวเขาดีกว่าไปเลยไปเร็วไปเร็วไปเลื้อนสาวกัน
ได้แล้วนะ
อันนี้ลูกของ
เลขอะไรคะ
สาวๆเหรอครับเขามาตามหาแม่เนี่ยสามคนเนี้ยเขามาตามหาแม่เขาบอกเนี่ยเราสองคนเป็นแม่เขาอ่ะ
ใช่เหรอแต่ถ้าเป็นแม่นี่ไม่มีพ่อให้นะ
เป็นไรครับ
บางที
แล้วใครอุ้มคะเนี่ยอ๋อ
อาจจะโดนเสกอาจจะโดนเสกเข้าท้องก็ได้
เรียบร้อยไปนู่นแล้วน่ะ
เรียบร้อย
ฮัลโหลบอสว่าไง อยู่โรงพยาบาลจ้ามาโรงพยาบาลมาโรงพยาบาล
ลูกลูก
ลูก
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 ใช่ลูก
ลูกใคร
เจอลูก
เจอลูก
ลูกลูก
ลูกลูกลูก
เชื้อโรค
เชื้อโรค
ไอ้รอบ
เชื้อโรค
รอบล่าสุด
อ๋อได้ยินเป็นเชื้อโรคเลย
กูได้ยินเป็นเชื้อโรคเหมือนกัน
มาม่า
อ่าเอ้า
เอ้า
เรียบร้อย
นี่ไม่ใช่แล้ว
เรียบร้อย
ไปแล้ว
รู้เลยลูกใคร
ผ่านแล้วปะลูกๆเราได้แม่แล้วปะลูก
เดี๋ยวตกลงอันนี้ลูกใครคะเนี่ย
ไม่มีพ่อไม่มีแม่รู้จักพี่อะ
เด็กนรกอ่ะเด็กนรก
เด็กนรก
น่ากลัวมากไหนแซดจะอมอะไรนะ
ไอติมไอติม
อ๋อแซดเรียกอะไรนะ
โอ้โห
128
กินก็ได้มั้งอมเลยเหรอ
แซดบอกไอวี่ขออมหน่อยแซดขอวี่ก็ให้
โอ้ถ้าไอวี่มีให้อมนะปวดหัวเลยทีนี้
ไอวี่กระเป๋าอะไรอ่ะกระเป๋าอะไร
109ครับ
หลุดเลยสัตว์ตะเกียบ
ขอบคุณครับ
ขออมอ่ะ
เอ้าหนูเป็นอะไรไหมลูก
ฮัลโหล
ไอวี่ต้องโอหรือเปล่าต้องโอน้องหรือเปล่า
ไม่เอาแต่น้องหัวล้านน่ะดิ
หนูอยู่หน้าโรงพยาบาล
เด็กที่ไหนเกิดมามีผมอ่ะ
นี่ไงนี่เกิดมายังหัวเป็นฟักทองเลย
ฮะ
ไงหัวฟักทอง
อยู่ไหน มาหามาเลยมาหาหนู
หนูมีตังค์ซื้อแพมเพิร์สหรือยังลูก
ฮะมา
385 385
ลูก
ใครอะเสียงใครอะเสียงโตจัง
ลูกอย่ามุดลูกอย่ามุดอย่าไปมุดเข้าจุดเกิดลูกนะ
หือ
โ
อ้โห
ออกมาทางไหนก็อย่ากลับไปทางนั้นนะ
อย่าไปทำแบบนั้น
พี่ยูมิครับ
ครับ
ครับผมกินข้าวฮะหิวจัดหิวโซเลย3 วันละ
ไม่นะไม่นะโอนโอนโอน
พี่ยูมิครับ
โคตรชอบเลย
ครับ
ขอ100,000ประจำตัวชีวิต
จะเอาจากเอาแพมเพิร์สมาสร้างบ้านหรือเปล่านะ
ใช่จะทางบ้านจะอยู่
เอ้ยนี่ไง
อุปการะได้หนึ่งคนอุปการะใครดี
อุปการะอ้วเธอตังค์อ้วไม่ค่อยมี
เด็กคนนี้มาจากจีนอ่ะจริง
ใช่เหรอจีนอะไรคะ
จีนเตี้ยเนี่ย
ครึ่งอะไรครับอันนี้ครึ่งอะไรครับโทษที
ครึ่งบกครึ่งน้ำ
อุปการะจริงใช่ไหมอุปการะเลยเดี๋ยวก็ไม่เป็นเด็กแล้วเดี๋ยวโต
มีใครมีโทรศัพท์ไหมครับขอยืมได้ไหมมีคนโทรมาผมไม่มีโทรศัพท์
ให้ยืมคิดค่ายืมชั่วโมงละ1,000
ไม่ครับไม่ครับไม่ยืมยูมีครับ
ไม่ห้ามให้นี้
ใครมีโทรศัพท์บ้างไหมครับขอเลยครับไม่ยืมครับ
พี่ยูมิอุ้มหน่อยครับ
ยูมิลูกเขาบอกให้อุ้มมาลูก
มาตัวเล็กมา
แม่อยากจะรู้แม่เว้แล้วทำไมคนอื่นมันโดนผู้หญิงอุ้มแล้วทำไมกูอะไรเนี่ย
ไม่ต้องทำอะไรแล้ววันเนี้ยจริง
อยู่กับพ่อเลยดีกว่าลูก
แม่พ่อโอ้ย
อยู่กับแม่ไม่สนุกหรอกอยู่กับพ่อดีกว่าลูก
ถ้าเป็นผู้หญิงหนูรับเป็นลูกแล้วเนี่ย
อยากมีอยาก
ไอ้นี่หาลูกชายอยู่นะเนี่ยเอามาเลี้ยงยูมิน่ะ
ฮะ
เปลี่ยนเพศเร็วตัดเลยเป็นพี่ตัดแล้วตัดทิ้งเลยตัดของตัวเอง
แต่ว่าถ้าทารกแบบนี้หนูจะต้องเลี้ยงเด็กหนูชอบเลี้ยงเด็กหรือเปล่า
เมื่อไหร่พ่อจะไปหาแม่
ถ้าเลี้ยงเด็กแล้วมันเหนื่อยมาเลี้ยงคนแก่ๆอย่างพี่ก็ได้นะ
ต้องเลี้ยงหรือเปล่า
แก่ก็ได้ค่ะไม่เกี่ยงอยู่แล้วนะแก่แต่เด็กได้หมดเลย
อ๋อแก่แต่เด็ดได้ไหมไม่เด็ก
เด็ดอะไรคะใบไม้
ได้ครับพอครับไม่อยากเล่นต่อเดี๋ยวโดนครับ
อยากมีพ่อชื่อมาดี
โอ้ย
ไอ้หัวเขียวทำไร
คนแบบนี้ไม่น่ามาแถวนี้เลย คนแบบนี้ไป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 อย่ามาใกล้ผู้หญิงไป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 ออกห่างๆผู้หญิงบ้างเราอะ
เราหรือเปล่าเรา
ชีวิตเราอย่ามุ่งนี่ผมมีลูกแล้วนี่ผมมีลูกกับสาวสองคนนี่ เห็นไหมเนี่ย เราไม่เจอกันแป๊บเดียว
คือทั้งแม่ทั้งลูกเลยใช่ไหมคะ
เป็นได้หมดครับ อยู่ที่อยากจะเป็น
เอาแซดโทรศัพท์วิอ่ะ109
พี่ครับ
ลืมเลยครับ
อันนี้คืออะไรคือมุ่งเหรอ
ขอตังค์หน่อยครับ
ซื้อโทรศัพท์เหรอ
รีบคืนนี้จะไม่ให้แตะไม่ให้ตอบแชทใช่ไหม
สาวเยอะแยะ
เอาสอง
385
สาวเยอะแยะ
ไอ้ยีสาวนะเธอที
หูไม่มี
ในยีสาวไม่เชื่อถามไอวีดู
ไม่มีสาวมีแต่หนุ่ม
เดี๋ยวก่อน
แซดเปลี่ยนไป
แถบนอนผมจะหมดแล้ว
เนี่ยพี่นอนโรงพยาบาลก็ได้พี่นอน
ได้เหรอ
ใช่ใช่ก็ตรงที่หมอนอนอ่ะใช่ใช่
อ๋อโอเค
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะกูขออนุญาตไปโตแป๊บกูไม่ไหวแล้วกูเหนื่อย
เธอแล้วก็ไปที่
ตำรวจจับไป
ทำอะไรมา
หาไปเรื่อยเลย
มาโตแล้วเนี่ยไอเด็กคนนี้มันโตแล้วนะ
ผมโตแล้วครับอ้าวลูกหาแม่เจอแล้วเหรอลูก
เอ้ย
สรุป
เอ้าทำไมติดมืออีกแล้วอ่ะ
ลูก
เด็กคนนี้ปล่อย
นี่แม่เราหรือเปล่าลูก
จะมายุ่งไป
ไอ้เหี้ยนี่เบมด้วยดิสด้วยนะไอ้สัตว์เด็กนรกเอาแม่งดิไอ้ผัก
อันนี้ลูกคุณเหรอคะ
เด็กมันจะเอาเองอะดิตอนเนี้ยล่าสุดอะ
ปล่อยไม่หลุดมือด้วยเนี่ย
เอากาวติดไว้แหละดูจากทรงอะ
เอ้า
เห็นนะเอากาวติดไว้ชัวร์
เฮ้ยไอเด็กนรกไอเด็กนรกลงขวามือด้วยเด็กนรกเป็นใครไปแอบมองก็ไม่รู้ไอเด็กนรก
เด็กนรกไหนวะ
เด็กนรกมึงเห็นเปล่าหน้าคุ้นๆน่ะ ไอเด็กนรก
เห็นใครอ่ะ
80 โลอ่ะ
คือใครอ่ะ
ไอเด็กนรกเดินหนีเลยเด็กนรก
อ๋อรู้แล้วพอจะรู้แล้วเจ้ากรรมนายเวรบ๊อบนี่เองชัวร์
มันเศร้าเลยมึงดูดิมันเศร้าเลยอ่ะ
เออชัวร์ชัวร์
กูมองไม่ทัน
ผมทองทองอ่ะ
ผมทองหน่อยอ่ะผมทองหน่อยอ่ะ
ใช่ผมทองทองอ่ะ
มึงก็ปลดมึงก็ปลดล็อก
ยังไม่ได้ดีเลย
ไอเด็กเชี่ยมาอยู่ไหน
มันเข้าไปโตแล้วมั้งน่ะ